หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตการเงินของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปดูกันค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เรารู้สึกว่าการเงินที่เราเป็นนั้นเป็นอย่างไรต้องบอกเลยนะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ค่ะให้มีความพอดีพอดีค่ะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องของการเงิน ใช้อย่างพอดีพอดีได้มามันก็พอจะพอมีพอใช้ต้องบอกว่าถามว่าพอไหมบางครั้งบางทีมันก็เหมือนจะพอแต่มันก็ไม่พอในขณะเดียวกันมันก็เหมือนจะไม่พอนะแต่มันก็พอฉะนั้นต้องบอกว่าในช่วงนี้การเงินของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ใช้ออกหมดไม่ค่อยมีเหลือเก็บค่ะในช่วงนี้นะแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะให้การเงินของเราในช่วงนี้เนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นัทมีคำตอบให้ค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในช่วงนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจการที่เรานั้นตัดสินใจในการช่วยเหลือคนอื่นก็ดีการที่เราถูกคนอื่นนั้นหยิบยืมอันนี้อยากให้ระมัดระวังมากๆค่ะถ้าหากว่าในช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่ามีคนเข้ามายืมคนเข้ามาขอความช่วยเหลือระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ ปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธเอาตัวเองให้รอดก่อนในช่วงนี้อย่าเพิ่งใจดีกับใครมากนักเพราะว่าการใจดีนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นค่อนข้างเดือดร้อนค่ะทำอะไรต้องมีสตินะคะทำอะไรคิดถึงสิ่งที่เรานั้นมีอยู่แล้วก็เหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวเราทั้งนั้นฉะนั้นต้องบอกว่าในการเงินในช่วงนี้ถ้าหากว่าจะให้นัดช่วยไขแล้วก็ในช่วงนี้การเงินของเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่มันจะได้มาแบบพอดีพอดีไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปแต่ความใจดีของเราบางครั้งบางทีอาจจะเป็นเหตุให้เรานั้นเนี่ยเห็นใจคนอื่นช่วยคนอื่นจนเกินพอดีมันจึงทำให้เราเกิดความเดือดร้อนได้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีสติยับยั้งชั่งใจนะคะแล้วก็รู้ว่าสิ่งใดควรใช้สิ่งใดไม่ควรใช้รู้จักว่าเราพอแค่ไหนเราให้ได้แค่ไหน การเงินของคุณก็จะราบรื่นไปได้ค่ะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการเงินได้ให้เรามันหาช่องทางนะคะหาความรู้ลงทุนในความรู้ค่ะแล้วคุณจะเจอทางออกในเรื่องของการหาเงินในทางที่เรานั้นเนี่ยจะมีเงินเข้ามาได้มากขึ้นนะคะขอเป็นกำลังใจให้ค่ะในยุคนี้ทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะคะใช้ความคิดใช้เวลาให้เหมาะสมและคุ้มค่าทำงานหนักไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินเยอะฉะนั้นค่อยๆ manage จัดการเรื่องเวลาให้ดีค่ะทำน้อยแต่ได้มากคุณสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ